ยายจะพาเพื่อนๆชมบอนสีในตู้กันค่ะ อัปเดตบอนในตู้ ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะบอนอดีตเคยแร <laughs> เรามาแลความสวยของเขากันนะคะ ว่าเข้าหน้าฝนเต็มที่แล้วสภาพเขาเติบโตไปมากน้อยแค่ไหน ยายจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ บริเวณนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ ดอกแพงพวย ยาย นำเมล็ดของเขามาหว่านไว้ตรงนี้ เนื่องจากว่ามุมนี้ยายปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นไม่งาม เนื่องจากว่าเขาโดนแดดจัด เขาเป็นริมขอบของชายคาพอดี เวลาแดดส่องลงมาจัด บอนสีที่ยายเอามาเลี้ยงก็ไม่รอด เพราะฉะนั้นยายเลยนำเม็ดของต้นแพงพวยมาหว่านแล้วก็ขึ้นดีมากเลยค่ะเนี่ย ขึ้นแล้วต้นยังสูงไม่ถึงเขายายเลย เป็นดอกทุกต้นเลย ดีมากเลยค่ะเนี่ย เขาน่าจะอยู่ได้เนาะเพราะต้นแพงพวยนี่เขาทน แดดทนแล้งดีค่ะ ยายจะให้เขาอยู่อย่างนี้บริเวณตรงนี้สวยเลย เราไปชมบอนสีในตู้กันนะคะ บริเวณนี้เขาเป็นบอนอดีตเคยแรค่ะ ที่ยายสะสมเอาไว้ชม มาดูต้นนี้ต้นแรกเขามีชื่อว่า ดารานพรัตน์ค่ะ อันนี้คือรอบสองของเขานะคะ รอบแรกที่ยายเลี้ยงนั่นน่ะ หน้าแล้งเขาทิ้งกอไปเหลืออยู่สองใบ แต่ไม่ทิ้งกระถางไปหมดซะเลยทีเดียวค่ะ เหลืออยู่สองใบใบงอกขึ้นมาใหม่อีกรอบสอง ป้ายสวยงามมากค่ะ สีสันสวยงามมาก เขาเป็นบอนอดีตเคยแร แต่ตอนนี้ก็ยังมีคน ตามหาแล้วก็ราคาก็ยัง สูงอยู่นะคะ คำว่าสูงนี่ก็คือจับต้องได้แล้วล่ะค่ะแต่ก็ยังสูงกว่าชนิดอื่นอยู่นิดหน่อยค่ะ <laughs> แต่ละใบป้ายเยอะค่ะ ป้ายเยอะแล้วก็สีเข้มอย่างนี้เลย กระถางนี้ณเวลานี้ก็ยังมีคนตามหาเก็บเลี้ยงกันอยู่ค่ะ ที่ยายได้เข้ามานี่เป็นหน้าไม่เทพค่ะเพื่อนๆป้ายแค่นิดๆหน่อยๆเขามีชื่อว่ามณีล้อมเพชรค่ะ โตหลุดจากเบบีขึ้นมาในอีกระดับหนึ่ง ถ้าเขาป้ายเยอะนี่หน้าเทพเขาจะสวยงามมากเลยนะคะ แต่อันนี้ยายได้มาราคาเบาๆ เอามาเลี้ยงไว้ชมก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กระถางนี้โตเร็วมาก ได้มาที่หลังเขาเลยนะคะ แต่ได้มาเป็นแบบคือใบใหญ่แล้วก็มีใบเดียวที่ได้มา เขามีชื่อว่าทรัพย์พูนผลค่ะ ใบเดียวที่ยายได้มานั่นน่ะ คือหน้าใบเขาแดง แดง ชมพูทั้งใบเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ยายก็เลยไม่รู้ว่าเขาป้ายเป็นแบบไหน เอามาลุ้นเอาค่ะ ในที่สุดใบใหม่ที่งอกออกมา อันใบที่ยายได้มานั่นน่ะเขาโรยไปละ อันเนี้ยเขางอกขึ้นมาใหม่ก็จะเริ่มออกมาประมาณนี้ แล้วก็เริ่มออกมาประมาณนี้ นี่ป้ายขึ้นมานิดหน่อย อันนี้คือใบล่าสุดป้ายฮาร์ปครึ่งอย่างนี้เลยค่ะ หน้าเขาหวานมาก เขาจะป้ายสีชมพูครึ่งหนึ่งสีเขียวครึ่งหนึ่งแล้วก็มีเม็ดสีขาวค่ะ ยายได้เข้ามาเลี้ยงในนามทรัพย์พูนผลเป็นไม้ อดีตเคยแรเมื่อปี 2565 นะคะเนาะ สวยค่ะ สวยมาก แล้วก็อันนี้เป็นอสงไขยค่ะ เหลืออยู่แค่นี้ค่ะเพื่อนๆใบใหญ่ทิ้งกอทิ้งกระถางไปหมด งอกลูกเล็กลูกน้อยขึ้นมาแทน เริ่มนับหนึ่งใหม่ค่ะ แล้วก็ให้ดูกระถางนี้นะคะ กระถางนี้ที่ยาย นำเขามาอัพเป็นกระถาง4 นิ้ว ตอนที่ยายชำเขา เป็นกระถาง3 นิ้ว แล้วเขางอกขึ้นมาเป็นต้นเล็กๆ มีอยู่2 ใบ ด่างขาวอยู่ตรงกลาง ยายนำเข้ามาอยู่ในกระถาง4 นิ้วแล้วก็ครอบเข้าไว้ โตแล้วค่ะเนี่ย ยายตอนนั้นจำชื่อไม่ได้ ตอนนี้จำได้แล้วค่ะเพื่อนๆเขาคือชายชนค่ะ ยาย ไปดึงใบ ชายชนที่เขาเฉาอยู่ในกระถางแม่เขาค่อนข้างจะมีหลายต้นอยู่เนาะเขามีใบหนึ่งที่ จอมเขาหลุดติดใบขึ้นมานิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ยายนำมาชำไว้แล้วก็ไม่ได้ติดชื่อ เนื่องจากว่าเขาเป็นบอนที่ยายเคยมีแล้ว พอเขาโตขึ้นมายายน่าจะจำเขาได้ แล้วยายก็จำเขาได้จริงๆค่ะ เขาคือคะ ป้ายสวยมากเลยค่ะเนี่ย แล้วก็มากระถางนี้ค่ะ กระถางนี้ได้เข้ามาในนาม รัตนรุ่งเรือง ป้ายสวยมากค่ะเพื่อนๆ ป้ายทุกใบเลยค่ะ แล้วก็ป้ายเยอะด้วย ป้ายอันละครึ่ง เริ่มจากใบนี้เลยนะคะ เนี่ย ชมพูสวยมากหน้า เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็ครึ่งหนึ่ง แต่ละใบคือป้ายสวยมากเลยค่ะ รัตนรุ่งเรืองกระถางเนี้ยค่ะ หน้าชมพูหวาน เขาเหมือนกับ คล้ายกับทรัพย์พูนผลมากเลยค่ะ ดูนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าเขาซีกหนึ่งชมพูซีกหนึ่งเขียวเหมือนกันเลยค่ะ สะดือก็เป็นสีชมพู เม็ดหน้าใบก็เป็นสีขาว แล้วจะแยกออกยังไงล่ะคะเนี่ยว่าอันไหนคืออันไหน <laughs> ถ้าไม่มีป้ายชื่อปักนี่คือแยกไม่ออกเรียกไม่ถูกเลยนะคะณตอนนี้เราก็เรียกเข้าไปตามแหล่งที่มาที่ยายได้มาก็แล้วกันเนาะอันนี้คือรัตนรุ่งเรืองค่ะได้มา สวยงามมากเลยชนิดนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ ได้มาพร้อมกับรัตนรุ่งเรืองเขามีชื่อว่ารัตนรุ่งโรจน์ซึ่ง เป็นไม้ที่สวนเขาผ่าแผลงออกมาจากรัตนรุ่งเรืองแผลงออกมาก็คือเขาจะมีความป้ายขาว ป้ายขาวป้ายเหลืองอะไรประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ เม็ดหน้าใบก็จะเป็นสีขาว นี่ค่ะยายได้มา แรกๆป้ายทุกใบแต่ป้ายนิดๆหน่อยๆพอมาอยู่กับยาย ใบนี้ไม่ป้ายเขียวอีใบนี้ก็เขียวอีพอใบนี้มาห้าครึ่งค่ะเพื่อนๆมาตามชม การเจริญเติบโตการเปลี่ยนแปลงของเขาต่อไปในอนาคตกันนะคะแล้วก็กระถางนี้เคยป้ายสวยยังไงก็ยังสวยอยู่อย่างนั้น เขามีชื่อว่ารักเอ่ย โตค่ะโต คืบกว่าแล้วค่ะเนี่ยเพื่อนๆ ป้ายสวยทุกใบ เขาแข่งกันโตค่ะอยู่ในกระบะเนี่ยค่ะเริ่มจะสูงกันทุกกระถางละ ส่วนกระถางนี้ ได้มาในนามโมเคโน ไม่ค่อยป้ายเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตอนได้มาน่ะป้ายเกือบครึ่งอยู่ใบหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นมา งอกใบใหม่ออกมาไม่มีความป้ายเลยมีใบนี้ออกมาป้ายอยู่ตรงนี้นิดนึง ใบนี้งอกออกมาใหม่ล่าสุด ก็ไม่ป้ายเหมือนกันค่ะโตเร็วนะคะบอนไม่ค่อยป้ายเนี่ย <laughs> จะโตเร็วกว่าชนิดอื่นเขาเยอะเลย แล้วก็กระถางนี้ค่ะ กระถางนี้ยายได้เข้ามาในนามบัวสวรรค์ สวยนะคะเป็นบอนใบกลมค่ะเนี่ยเขาอยากได้กระถางใหม่เต็มทีแล้วค่ะเพื่อนๆล้นกระถางออกมาเยอะเลย เป็น ลักษณะเขา ถ้าเป็นใบแหลมนี่เขาจะเหมือนกับชายชนเลยนะคะเนี่ยเนาะ แต่อันนี้เขาเป็นใบกลมค่ะ ยายได้เข้ามาในนามบัวสวรรค์สวยค่ะเนี่ยแข็งแรงแข็งแรงมากเลย ป้ายทุกใบค่ะ แล้วก็กระถางนี้ อันนี้เรนูนคร ตอนแรกที่ยายได้มา3ใบเล็กๆแต่ก็ป้ายทุกใบป้ายแบบนี้ค่ะป้ายทุกใบเลย ตอนนี้พอเลี้ยงไปเลี้ยงมา งอกใบใหม่ขึ้นมา2ใบนี้ไม่ป้ายเลยเขียวอีเหมือนกัน <laughs> พอใบนี้งอกมาล่าสุดป้ายตรงนี้ออกมาหน่อยหนึ่ง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะเนาะบอนสีเนี่ยเลี้ยงไปลุ้นไปแล้วก็อันนี้นะเมืองนนท์ค่ะดูแรกๆไม่ป้ายเลยนะคะเนี่ยไม่ด่างเลยด้วย พอใบนี้ออกมาล่าสุดมีความด่างตรงนี้ออกมาให้ชมนิดนึง นะคะ อันนี้คือบอน สมัยใหม่ค่ะ บอนอดีตเคยแร เราก็มาแลความสวยของเขากันนะคะ <laughs> เลี้ยงแล้วก็มาอัปเดตความสวยของเขาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม นะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงคลิปนี้ สวัสดีค่ะ